สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ MilkyBunique นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ MilkyStory ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นช่วงของ Milky Beauty ค่ะ วันนี้มิวก็จะมารีวิวนะคะ สินค้าตัวหนึ่งให้เพื่อนๆดูกัน แต่ว่าอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มิวใช้เองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามิวเนี่ยมีความประทับใจมาก แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ว่ามิวจะรีวิวสินค้าตัวไหนเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิวก่อนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สินค้าตัวนี้ เป็นตัวที่มิวชอบ แต่ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้ต้องขออนุญาตเล่าก่อนว่าจริงๆมิวเป็นสาวกของโคเซ่ค่ะโคเซ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นนะคะซึ่งมิวใช้มาต้องบอกเลยว่ามิวดูแลหน้าตัวเองดีมากนะคะตั้งแต่มหาลัย แต่ว่าพอโคเซ่เนี่ยเป็นระดับแบบ เด็กวัยรุ่นแต่พอเรามีพออายุขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็ตัวที่พัฒนาจากโคเซ่ขึ้นมานะคะก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Decorte นะคะซึ่งก็จะเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะกับโคเซ่แต่ว่า ก็มีแบบว่าเขาก็จะเปรียบเทียบได้กับแบบเป็นราแมญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้คือแบบขั้น advance นะคะในส่วนของเจ้า Decorte เองเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกัน แต่ว่าตัวที่จะมาแนะนำเนี่ยคือเขาจะมีหลายซีรีส์ จะมีตั้งแต่แบบว่าอันนี้ก็จะเป็นตัว Liposome นะคะเป็นตัวยอดฮิตนะคะแล้วก็จะมีตัวที่สูงไปกว่านั้นนะคะแต่ว่าที่มิวรู้จัก ใช้ Decorte เนี่ยก็มาจากตอนที่มิวนวดหน้าเพราะปกติมิวจะนวดหน้าจากโคเซ่ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็พัฒนาไปเป็น Decorte ชุดนวดหน้าของมิวก็จะแบบซื้อเป็นหลายๆตัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทาง BA ก็จะมานวดให้เรา แต่ว่าซีรีส์ที่มิวจะเอามาโชว์ครั้งนี้ก็คือจะเป็นที่มิวซื้อมาเป็นใช้ที่บ้านเองเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ที่บ้านเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด5ตัวด้วยกัน แต่ตัวที่ต้องบอกเลยว่าจะต้องแนะนำก็คือตัวนี้ค่ะตัว Liposome นะคะก็จะเป็นตัวที่เขามีมานานนะคะส่วนของ Decorte เนี่ยเป็นอันนี้เป็นตัวแรกเลยแล้วก็เป็นตัวที่ดังมานานเป็นตัว serum นะคะซึ่งมีมาประมาณ20กว่าปีแล้วแล้วก็ยังดียังไงก็ยังดีอยู่อย่างนั้น คือคอนเซปต์นะคะเดี๋ยวจะฉีดให้ดู เขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอย่างนี้นะคะเป็นเม็ดใสๆกลิ่นก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากนะคะเป็นใสๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นอนูนะคะแตกอนูแตกไปที่ใต้ชั้นผิวของเรานะคะตัวอนูของตัวแคปซูลนะคะจะเป็นมีลักษณะคล้ายๆกับชั้นใต้ผิวหนังของเรานะคะคือคอนเซปต์ของเขาคือของเขาบอกว่าของเขาทาเนี่ยทาลงไปแล้วมันก็จะซึมไปสู่ใต้ผิวก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นเหมือนกับว่ามีน้ำนะคะอยู่ใต้ผิวเราตลอดเวลา ซึ่งมันสำคัญมากค่ะการที่ผิวชุ่มชื้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าผิวของเพื่อนๆเนี่ยแห้งหรือว่าขาดน้ำเนี่ย แน่นอนเลยเป็นที่มาของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ริ้วรอยนะคะรอยหมองคล้ำมาหมดฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทาตัวเนี้ยแล้วก็ให้มันมีความ ชุ่มชื่นของผิวเก็บกักน้ำอยู่ใต้ผิวเนี่ยก็จะทำให้ ผิวของเราเนี่ย ไม่ เหี่ยวแล้วก็แก่ง่ายฉะนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะทาอะไรลงไปใหม่ตัวอื่นๆลงไปเนี่ยก็จะแบบว่าซึมซับได้ดี แต่ประสบการณ์ของมิวเนี่ยใช้ก็อันนี้ก็คือตัวนี้จะใช้เช้าเย็นนะคะเป็นตัว pre serum ก็ได้ก็คือหลังจากเพื่อนใช้ล้างหน้าเสร็จใช้โทนเนอร์ก็ลงตัวนี้นะคะวิธีการใช้ก็คือเขาก็จะบีบแล้วเขาก็จะแบบนี่ประมาณนี้แล้วก็ทาไปทั่วหน้าเลย ประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าตัวนี้ถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยจะใช้เป็น pre serum ก็คือเพื่อนๆใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยใช้ serum ของเพื่อนๆก็ได้ นะคะอีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือตัวนี้ ตัว eye ที่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือน eye ทั่วไปนะคะอันนี้เป็นซีรีส์ liposome ทั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะก็จะมีกลิ่นหอมๆแต่ว่าเขามีนี่ค่ะนี่ที่ชอบก็คือเขาจะมีเป็นที่ เป็นไม้นะคะสำหรับไว้นวดตาแล้วก็จิ้มแล้วเราก็ทาตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กอย่างนี้นะคะแล้วก็นวดขึ้นไปนวดขึ้นอย่างนี้ตึ๊บ อันนี้ก็จะได้เป็นการบริหารอย่างของลาแมอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตัวแบบนี้มาให้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะมีทั้งหมด5ตัวตัวถัดมาคือตัวนี้เลย Soft Toner ตัวนี้ชอบมากตัวนี้กับตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์ที่เป็นนวดหน้าของมิวด้วยนะคะจริงๆเพื่อนๆจะที่ถ้า BA แนะนำก็คือ จะแนะนำให้ใช้กับสำลีแต่ถ้าไม่ใช้กับสำลีก็ได้ใช้กับมือเลยก็ได้นะคะก็เหมือนกันบีบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ขออนุญาตบีบให้ดู ตัวนี้ชอบมากๆเนี่ย ทาแล้ว หน้าชุ่มชื้นแล้วก็จะบอกว่าของเขาก็จะหอมนะคะเวลาใช้เพื่อนๆก็บีบที่มือแล้วก็ทา แล้วก็เหมือนกันนะคะลักษณะเดียวกันไหนทาแล้วแล้วก็ต้องทาเลยนะบีบแล้วทาเลยค่ะ อันนี้ชุ่มมากชอบ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นเหมือนโทนเนอร์นะคะแต่ว่าวิธีการใช้คือจะต้องใช้ตัวนี้ก่อน soft toner ก่อน คือของญี่ปุ่นมิวรู้สึกชอบอะเพราะว่ามันเหมือนกับ สารเคมีน้อยอ่อนโยนอ่อนบางแล้วก็เหมาะกับเราอะเนาะตัวนี้ก็เป็นน้ำเป็นลักษณะเป็นน้ำเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำปึ๊บ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่จะต้องใช้กับสำลีนะคะ กลิ่นก็อ่อนโยนแล้วก็ใช้ซับหน้าถ้าตอนนวดก็คือ2ตัวนี้ก็จะอยู่ตัวขั้นตอนสุดท้ายเหมือนกัน อันนี้คือสำหรับช่วง day ตอนกลางวันจบแต่ถ้าตอนคืนก็จะขอเพิ่มมาเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวครีม นี่ก็จะเนื้อครีมเข้มข้นมากๆนะคะจริงๆเขามีไม้ตักมาให้นะอันนี้ตักมาให้ดู ค่ะก็จะเป็นอันนี้นะคะทา เนื้อก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ก็จะมีความชุ่มชื้น หอมกลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆเหมือนกันนะคะเราก็ไหนๆก็มาโปะหน้าไปเลยนะคะ ทาเยอะๆค่ะ เพื่อการบำรุงของเรา ก็คือคอนเซปต์ของเขานะคะก็คือว่าทาแล้วเนี่ยก็คือชุ่มชื้นอย่างเงี้ยทั้งวัน หน้าก็จะรู้สึกไม่แห้งส่วนกลางคืนเนี่ยก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่อะไรนะก็คือถึงเช้าได้เลยก็คือลักษณะหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หน้าแห้งมากหรือว่าอยู่ห้องแอร์จัดๆก็โบ๊ะหนาๆได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ไม่ทำให้หน้ามันนะคะ หลังจากที่มิวใช้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความชอบนะคะแล้วก็ แต่ถามว่าราคาในเมืองไทยก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะเพราะว่าแต่นี่ก็คือเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างธรรมดาของ Decorte แล้วเพราะว่า Decorte มันจะมีแบบ ราคาแบบเป็นหมื่นเลยได้ลองใช้แล้วนะคะเป็นตัว tester หน้านี่นุ่มมาก แต่ว่าระดับ กลางๆของเรานี่ก็ตัวนี้ก็โอเคนะคะ Liposome ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นไอเดีย ให้เพื่อนๆไปลองใช้ดูนะคะหรือว่าไปลองติดตามดูอาจจะซื้อจากซีรีส์ตัวเล็กก่อนหรือว่าจริงๆไม่ต้องครบเซต5ตัวเหมือนของมิวนี่ก็ได้นะคะ ก็แต่แนะนำว่าอาจถ้าเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นจากตัวนี้นะคะเพราะว่าเป็นตัว serum ตัวขายดีของเขาเลย ค่ะก็ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามนะคะสำหรับความสวยความงามของเรานะคะยังไงวันนี้มิวไปก่อนดีกว่านะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้MilkyBuniqueสวัสดีค่ะ